ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิเชียร สงสุรินทร์ เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยคณะทำงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเมืองพัทลุง ได้ลงพื้นที่ตำบลนาท่อม และเยี่ยมบ้านบุคคลเป้าหมาย จากข้อมูลที่ชุดปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยงได้ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือนแล้วเบื้องต้น ทราบว่าบุคคลเป้าหมายต้องการปลูกผักไว้บริโภค เหลือจากบริโภคจำหน่ายสร้างรายได้จำนวน สิบเอ็ด ราย
เอาเอาเออ เอาที่เหลือจากกินก็ได้
ซึ่งแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนของอำเภอเมืองพัทลุง ดำเนินการครอบคลุมทั้ง ห้า มิติ ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อรับทราบปัญหานำไปสู่การบูรณาการความร่วมมือให้ความช่วยเหลือตามภารกิจต่อไป
เมืองเกษตรอินทรีย์ของเราเมืองไงแรกที่กลางที่กลางแล้วก็แรกของเมืองเป็นเป็นเป็นต้นแบบ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ร่วมกับเทศบาลตำบลล่มเมือง และวิสาหกิจชุมชนภูล่มเมือง ดำเนินการจัดเวทีขับเคลื่อน การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ เวทีที่สอง เพื่อทบทวนและวางแผน การดำเนินงาน ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตภู พัฒนาจุดรวบรวมสินค้า การบริหารจัดการกลุ่ม และการตลาด ณ ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลล่มเมือง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง